วันนี้อยู่ในไร่สับปะรดครับพี่น้อง ที่ไหนสักแห่ง จังหวัดตราด นี่โอ้โหหล่อมากเลย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผมโอ้พี่หลงเนี่ยนี่ โอ้โห ทีมงานรถใหญ่ โซนตราดนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานด้วย ไป นู่นข้างล่างนู่นแหละ ไปดูสิ อู้มีสูบน้ำด้วยนี่ สูบซิ่ง อู้ อ๋อไม่บอกยังลึกไป โอ้โห โอ้ก็ทำเป็นขั้นบันไดด้วยนี่ อืมโอ้ เห็นแต่ เห็นแต่แขน ไมโคร โอ้ จ้อยกระนุยมันนัวปลาโอ้ยไม่นึกว่าจะมาจอยอยู่ที่ตราดนะ อืม โอ้ โอ้ดู ว้า ที่โม่ มุมไหนดีครับพี่น้อง โอ้นี่ชันๆเลยครับมาเอาไป ทีมงาน เอ แอนด์ เอ็ม เซียมีน อู้ชันๆเลยอ่ะ อืมไป อึ๊บอึ๊บโอ้ ที่โม่ด้วยนี่อู้ขุดสะสวย อ่า เอฟ ห้าครับ อ๋อเดี๋ยวแต่งสระก่อน โอ้ เดก้า จะลงไปอีกใช่ไหมนี่ เดี๋ยวแต่งสระก่อน อ่าสวัสดีไปยัง เอฟ ซี โซนตราดด้วยครับ โอ้มีที่ ยืนถ่ายสบายเลยครับนี่ เอฟ ห้า โอ้เหมือนเขาจะลงไปล่างอีกได้นี่ ภูมิภาคแถวนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ อืม เหมือนสระเก่า ไม่ค่อยได้มาโซนนี้นะครับ แมคโครนี่มีแต่สองร้อยเลยขุดสระ หาพวกร้อยสี่ร้อยยี่นี่ไม่เจอเลยนะ ทีมงานเล่นแต่สองร้อยเลยครับ โอ้ขุดสระสวยครับนี่ ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ อืม เอาเกาก่อนเกาก่อน เอารอก่อนนะครับ เอาขึ้นมาครับ ลงไปแต่งสระ ตัวนี้เป็น F นะครับ เอฟ ห้า ครับ โอ้ เดี๋ยวลากดินก่อนครับลากดินก่อน จะลงไปอีกไหมเนี่ย รถดำวิ่งสามคันครับ คันนี้เป็นสองร้อยเทอร์โบ อ้าวอิสระแนวใหม่ปะ อ๋ออยู่แค่ตรงนี้ ไม่ได้ลงไปอีกแล้วนะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชันอยู่นะ เอื้อ จัดหนักหน่อยครับ <laughs> ดูไปแล้วน่าจะลงไปอีกแหละ แต่ลากตรงนี้มาก่อน เพราะว่าความลึกนี่ยังไม่ได้เลยเนอะดูข้างล่างยังลึก กี่ตักเนี่ย น่าจะประมาณหกบ้า โอ้ ต้องกดคันเร่งหน่อยนะ ว้าคันนี้ อ๋อกันชนยกได้ไหม ว้า โอ้ น่าจะเป็นเมกา โอ้ดูกันชน โอ้ เอ แอนด์ เอ็ม รถบริษัทหรือเปล่าเนี่ย พี่ยกได้ไหม อันนี้ยกมือหรือยก อะไรครับนี่อ่า โอ้ยกมอเตอร์นี่ล่ะนี่ อ่า แจ๋วเลย อันนี้น่าจะเป็น แปด อี นะครับ แปด อี สองสี่ คนขับ แมคโครนี่ฝีมือ ขุดสะสวยเลย โอ้ย โอ้ โอ้ชันๆเลยครับ เอา มาดูพี่หลงกันหน่อย เทอร์โบไหมเนี่ย นี่ เทอร์โบดินี่ มีเบิ้ล โอ้โห หกดีสิบหก ใช่ไหม เออนี่ น่าจะเป็นรถบริษัทหรือเปล่าหรือว่ารถร่วม กี่แรงครับคันนี้ สวัสดีครับกี่แรงนี่ ฮะ กี่แรงมานี่ สองร้อย สองยี่หรือมั้งนี่ เออสวยดีครับเนี่ย พี่หลง บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ข้างบนจะเป็นสวน เอ่อสับปะรด ไป เอา เฮ้ยระวังระวัง เออ สบายสบายครับ ถือว่าชันอยู่ครับ มา สามคัน วิ่งก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ โซนตราดนี่มียูทูบเบอร์ไหมเนาะโซนตราดนี่ <laughs> มียูทูบเบอร์แบบ สาย แมคโครรถดำไหมโซนตราดเนี่ยมีไหม แต่ไม่ค่อยมีนะ อืม ไปดูฝั่งโน้นกัน ขอบคุณเสียมีนครับที่อนุญาตให้มาถ่ายทำครับผม อืม โซนนี้ต้องลึกไว้ก่อนครับเอาน้ำไว้ทำสวน ไป มาเดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้ครับ อู้หูหูหูช่วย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  แต่งสระก่อน เออ ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะดูอะ โอ้นี่ถ้าลงมาล่างอีกสนุกเลยครับงานนี้ ระบบดีจัดเจ้าโม่คันนี้ ไป คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ